สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sister Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่เราอยู่กันที่กรุงเทพค่ะ เช้าวันแรกนะคะ เราก็เจอกับเจ้าถิ่นเลยนะคะ ที่มสว น้องก็น่ารักมากเลยค่ะ น้องเห็นพวกเราแล้วน้องก็เดินมาหานะคะ ก็มานั่งตรงโต๊ะตรงนี้ค่ะ แน่นอนว่าทาสแมวต้องมาเล่นกับน้องแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พวกเราก็ขึ้นมาข้างบนตึกนะคะ ซึ่งก็จะมีแค่กลุ่มของพวกเรานะคะ เพราะพวกเรามาเช้ามากทุกคนแบบโอ้แต่วิวสวย ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงบ่ายนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ ส่วนช่วงเช้านะคะ ก็จะเป็นแนะนำสาขาต่างๆในคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
งานชุติกา
น้ำตาเด็กติดใช่ไหม
เราอยากว่าหมิงมิ่งบ้างอ่ะที่เป็นเฮลิคอปเตอร์อะ
เอา
สมุดเราอ่ะ
คอปเตอร์ไม้ไผ่ คอปเตอร์ไม้ไผ่
นี่เบื้องหลังนะคะเบื้องหลัง ทำงานหนักมากคนนี้ส่งงานหนักนะครับเขาทั้งเป็นนักคอสเพลย์แล้วก็ production เออเป็นเองหมดเลย งานระดับนานาชาติ เฮ้ อะไร ไม่รู้น้องมาซื้อเป็นของขวัญให้นี่อะไรนี่คือสมิงนี่ไงในเฮลิคอปเตอร์ของเธอโนทูมีสี่สามสี่แขนเนาะ
เด็ก
ไม่ เฮ้ย ไหวไหวจุดธูปจุดธูปวิ่งหาผู้ใหญ่บ้านวิ่งหาไม้ครับ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นใครเรียนแล้วเดาลูก อะไรนะลูก
แต่จะลองมันต้องจับอาจารย์จับดูได้นี่เป็นแรงรางแม่เหล็กจริงๆ แต่มือประคองเลยนะเพราะมันแรง เนี่ยนะ ดูแล้วสะดุ้ง เหมือนมีเวทมนต์ มันมันเป็นแรงแม่เหล็กแรงหน่อยออกแรงหน่อย เห็นไหม จริงๆแล้วมันเป็นเวท คือมันเป็นเวทมนต์แบบ อ่ะ ลองลอง ลองลองดูเพราะว่ารามนี่มันเป็นเวทมนต์อย่าง
เป็นเวทมนต์
ว้าวมาถึงสยามแล้ว
แต่ฉันอยากเข้าวันนี้
ว้าว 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 เพื่อนๆกำลังเดินเข้าจุฬา
สั่งมาทันปะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ศูนย์หนังสือจุฬานะคะ แล้วก็ ก็เข้าไปดูข้างในนะคะว่ามีอะไรบ้าง จริงๆแล้วนะคะ ภารกิจอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ต้องไปตามหาก็คือ หาหอสมุดของจุฬาค่ะ ซึ่งระหว่างทางเราก็เจอคณะเภสัชค่ะ นี่ตอนนี้เรามาถึงแล้ว ซึ่งเดินกันนานมากทุกคนเราเดินหลงค่ะ แบบ เดินหลงกันสามชั่วโมง คือแบบไม่ใช่เรื่องตลกเลย
ต้องได้กินชาบู
สยามสยามอยู่เซ็นทรัลเวิลด์มันอยู่ใกล้สยาม
ต้องได้กินชาบู ใช่ เดินตั้งแต่ห้าโมงจนถึงหนึ่งทุ่มอืม
สยามอยู่นี่
เจ็บตกนี่นะคะ
อยู่นี่ ถึงแล้ว
นี่คือต้นเหตุ คือที่ต้นเหตุที่ทำให้เราต้อง เดินมาห้าหกเจ็ด
ขอบคุณที่หนูมาถึงที่นี่
สามชั่วโมง เดินเต็มๆแล้วแกแค่ดูนะเดินในกรุงเทพ
เจ็ดโมงแล้ว ว้าว
กูตายได้แต่กูยังไม่ตาย อุ้ยปากซีดมากไม่ได้นะ
ประเด็นคือเราต้องเดินกลับนะคะ แม่อยู่ไหน
ว้าว
คือครูสบายนะคะ ตอนเนี้ย
คือครูสบายนะคะ เดี๋ยวพวกกูเดินกันสามโลแล้วค่ะวันนี้
ไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ต้องเดินกลับอีกนะคะ เพื่อนๆ บทชีวิต แม่มันจะนักหน้า เดี๋ยวกูจะใส่เพลงนี้ให้พวกมึงเอง
หลังจากที่เดินมากันเหนื่อยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สยามสแควร์นะคะ ก็เรากับเพื่อนนะคะก็มี plan ที่จะไปจิบลิกันต่อนะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกำลังแยกย้ายนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เพราะว่ามันจัดในเซ็นทรัลเวิลด์ถูกไหมคะ นี่คือระหว่างทางนะคะ เราก็เดินตรงสกายวอล์กนะคะ ค่ะ พอตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในห้างแล้วค่ะ แล้วก็เจอกับน้อง เอ่ม ไม่รู้ตัวอะไรนะคะ แต่ก็น่ารักดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวจะเข้าไปในนิทรรศการค่ะ แต่ว่าระหว่างนั้นนะคะ เราก็มาเข้าห้องน้ำทำธุระให้เรียบร้อยก่อนค่ะซึ่ง
นี่ห้องน้ำนะคะ นี่ก็ห้องไม่ นี่กระจกนั่นก็กระจก
วิวสวยมาก ทุกคนคือห้องน้ำสวยมาก
แล้วนี่ก็ เป็นกระจกแต่ว่าไม่ใช่กระจกเงา
ทุกคนคือดูวิว
แต่ว่านี่กระจกเงาอยู่นี่ ตื่นเต้นอ่ะทุกคน ทุกคนเราได้บัตรมาแล้ว ได้บัตรจิบิมาแล้ว
คือตอนนี้นะคะเพื่อนเราก็ตื่นเต้นกับนิทรรศการจีวีไปแล้วนะคะ เราก็ตื่นเต้นกับวิวต่อค่ะ วิวสวยมาก อันนี้นะคะก็ให้ดูนะคะเป็นน้ำจิ้มเล็กๆนะคะ ในนิทรรศการจีบีเนื่องจากว่าเราไม่ได้ถ่ายนะคะ แบตโทรศัพท์หมดคือเป็นอะไรที่แย่มากเลยทุกคน ตอนนี้นะคะก็จบวันไปแล้วนะคะ เราก็มาขึ้นวันใหม่ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นวันสุดท้ายที่เราได้อยู่กรุงเทพนะคะ พวกเราก็มาแถวที่สนามหลวงนะคะ ก็มาเดินตามหาสถานที่ต่างๆที่เขาให้ถ่ายรูป checkpoint อะไรประมาณนี้กันค่ะ แล้วก็นะคะระหว่างนั้นเราก็เดินชิลๆสบายๆนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเช้ามากนะคะ เรามาตอนเช้านะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะบอกว่าครูนะคะนัดกันประมาณตีห้าครึ่งนะคะ ซึ่งจะบอกว่าพวกเราพลาดมากค่ะ ดันตื่นตีห้าครึ่ง ซึ่งเป็นอะไรที่แบบรีบมาก เอาจริงๆประมาณตีห้ายี่สิบเจ็ดนะคะ แต่ว่านั่นแหละค่ะต้องรีบ ตอนนี้นะคะก็เข้ามาในที่วัดพระแก้วแล้วนะคะ ทุกคน ข้างในสวยมาก มีจิตรกรรมฝาผนังด้วยใช่ไหมคะ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย เพื่อนๆนะคะ ก็คือดูมีความสนใจมากเลยค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะคะ ทุกคนในความคิดของเราเนี่ย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินออกมาข้างนอกนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอากาศร้อนมาก ร้อนแบบร้อนมากๆนะคะ เรามาฟังที่ภูพูดดีกว่านะคะ ว่าภูพูดว่าอะไร
สวยมาก ใหญ่มาก
ตุ๊กตุ๊กแคมาก
ตอนนี้นะคะพวกเราก็มานั่งตุกๆกันนะคะ เพราะว่าถ้าให้เดินเนี่ยก็คือเดินกันขาลากแน่นอนค่ะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินทางนะคะกลับที่พักนะคะ ก็คือไปจัดการอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วจากนั้นก็ไปเที่ยวกันต่อค่ะ ก็โชคดีมากเลยนะคะ ที่เจอรถตุกๆนะคะ ไม่งั้นคือแบบโอ้โหเดินกันขาลากของจริงค่ะ ซึ่งเราอยากจะเล่าว่าตุกๆนะคะ ตอนแรกเขานึกว่าพวกเราเป็นชาวต่างชาตินะคะ เพราะเรามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเขาอะค่ะแบบตาเล็กนะคะ ซึ่งคือไม่ได้จะบูลลี่นะคะ แต่แบบคือมันตาแล้วแบบเห็นแล้วเป็นคนแบบนึกว่าคนจีนประมาณนั้นค่ะ เขาก็แบบทำท่าแบบแบบประมาณแบบเงี้ยนๆรถอะค่ะ ทุกคนแล้วก็นั่นแหละค่ะ แล้วก็ชี้ไปที่รถตัวเอง ซึ่งสักพักอยู่เขาก็พูดว่าคนไทยไหมนั่นแหละค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็มาส่งเรานะคะ ตรงสนามหลวงค่ะ แล้วก็พวกเราก็ ไปเดินดูตรงป้ายรถเมล์นะคะ ว่าแบบมีสายไหนนะคะ ไปถึงที่พักเราบ้างค่ะ ซึ่งเลยจะบอกว่าคือทำไม่เป็นนะคะ ก็ต้องดูนะคะ เพราะแบบเราต้องหัดไว้นะคะ ตอนนี้ค่ะกำลังเดินดูอยู่ เอ๊ะมันต้องขึ้นสายไหนนะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เนี่ยค่ะก็ชี้ดูเป็นเส้นทางดูสายดูขบวนอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ไม่ชำนาญมากนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันค่ะ แต่นะคะทุกคนสุดท้ายก็ขึ้นแท็กซี่ค่ะ คือในระหว่างที่รอรถเมล์อยู่นั้นนะคะ เราก็เจอแท็กซี่พอดีก็คือแบบเขามาจอดส่งคนนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะหลังจากที่จัดการตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มี plan ที่จะไปหาข้าวเที่ยงกินนะคะ ที่สยามค่ะ ก็ไปเดินซื้อของไปเดินช้อปปิ้งไปด้วยเลยนะคะ ระหว่างไหนๆก็จะกลับแล้วนะคะ แล้วก็นะคะไปเที่ยวสยามเป็นวันสุดท้ายเลยแล้วกัน อันนี้เราแอบถ่ายเพื่อนนะคะ เพื่อนเราสวยมาก แต่สวยแค่ไหนก็มีแฟนแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ถ่ายอนุสาวรีย์นะคะ อันนี้ลงเครื่องนวดค่ะ ทุกคนบอกเลยว่าแบบสบายมาก สิบนาทีคุ้มมากทุกคน <laughs> ล่ำได้ไหม คือเอาจริงก็สนุกนะคะ แต่ว่าก็คือถึงเวลากลับแล้วเราก็ต้องกลับนะคะ ก็ถือว่าการไปเที่ยวครั้งนี้นะคะ ก็เป็นประสบการณ์ดีๆ อย่างหนึ่งนะคะ ที่ว่าแบบ คือมันไม่ได้ถึงขั้นดีแล้วก็แย่นะคะ ก็เป็นในระดับที่ว่า เฮ้ย มันสนุกนะคะ ในการมาเที่ยวกับเพื่อนเนี่ย ทุกคนระหว่างทางเนี่ยค่ะ เราก็เจอ เอ่อ เจดีย์นะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือพระปฐมเจดีย์ใช่ไหม ที่อยู่ในจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ก็เริ่มค่ำแล้วเนาะ แต่จากนั้นก็สคิปไปตอนเช้าเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่แถวจังหวัดตรังแล้วนะคะ ก็ถึงบ้านแล้ว ใช่ค่ะ ถึง ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางรถไฟเนี่ยกำลังจะเดินทางไปจอดที่สถานีรถไฟจังหวัดตรังเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ให้ดูระหว่างทางนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าจุดนี้นะคะ ทุกคนเรารอถ่ายมานานละ คือรู้เลยว่ารถต้องเยอะนะคะ ในที่สุดตอนนี้นะคะ เราก็ถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวกลับบ้านค่ะ เดิมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย